รีบเช็ค 3 นิสัยที่ทำให้คนหลงรักคุณค่ะ หลายๆคนคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะนิสัยอะไรนะที่ทำให้คนบางคนในที่ทำงานเราหรือคนที่เราเห็นเนี่ยเป็นที่หลงรักใครๆก็หลงรักเขาเพราะอะไรนะคะ สาเหตุส่วนหนึ่งนั้นมาจากการที่เขานะคะมีนิสัยข้อ1ค่ะ คือเป็นคนที่มีความอารมณ์ดี ยิ้มง่าย หัวเราะเก่ง friendly นะคะ friendly เป็นคนที่ รักผู้คนเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเขาเป็นนางงามแบบนางสาวไทยรักเด็กรักทุกคนนะคะเป็นคนที่รักสัตว์มีความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่จับจดกับความต้องการของตัวเองมากเกินไปนะคะแล้วก็สนใจคนที่อยู่ต่อหน้ามากๆเลยนะจนทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มีเสน่ห์มากเลยที่เป็นคนที่อารมณ์ดีไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนอารมณ์เสียบางทีนะคะคนอารมณ์เสียคนคิดลบเนี่ยแค่เดินผ่านเราอะเคยไหมที่แบบว่าเฮ้ยรีบหนีรีบหนีแล้วคนนี้เดินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เหมือนกันเป็นจุดสำคัญเลยนะคะที่ทำให้คนเนี่ยไม่ชอบคุณก็เพราะคุณเป็นคนที่อารมณ์เสียหน้าบูดหน้าบึ้งเข้าถึงยากบางคนบอกว่าเฮ้ยการที่ฉันเป็นคนที่แบบเข้าถึงยากเนี่ยนะผู้ชายจะต้องชอบฉันผู้หญิงจะต้องชอบฉันเพราะฉันเป็นคนชิคคนเท่ไม่จริงเลยค่ะยิ่งคนไหนที่ friendly นะคะเข้าถึงง่ายยิ้มเก่งหัวเราะเก่งเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีชอบช่วยเหลือผู้คนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็น niche product นะหลายๆคนชอบมากชอบคนอารมณ์ดีอยากจะชวนคุณไปเที่ยวอยากจะให้ของขวัญคุณนะคะอยากจะให้นู่นให้นี่นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้คนคนนี้เรามีความสุขนั่นเองนะคะต่อมาข้อ2ค่ะนะคะมีเป้าหมายของตัวเองหลายๆคนนะคะไม่ค่อยมีเป้าหมายของตัวเองชอบทำตัวอ่อนแอชอบทำตัวมีปัญหาแล้วรู้สึกว่าฉันเนี่ยมีปัญหานะคนทุกคนในโลกจะต้องเห็นใจฉันนะเธอดูสิฉันเป็นคนที่มีปัญหาซึ่งตรงนี้ผิดเลยค่ะถ้าคุณอยากให้ใครเนี่ยหลงรักเรานะคะนิสัยหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีเป้าหมายของตัวเองจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนฉันก็อยู่ได้จะใครจะช่วยฉันหรือไม่ช่วยฉันฉันก็อยู่ได้ฉันมีเป้าหมายฉันมีเป้าหมายชีวิตที่จะมีบ้านมีรถมีงานทำแล้วก็มีความสุขกับตัวเองและมีเป้าหมายให้กับชีวิตอย่างค่อนข้างชัดเจนคนทั่วไปมักจะหลงรักคนที่มีความทะเยอทะยานและมีเป้าหมายมีความฝันไม่ชอบคนพลังงานต่ำคนที่รู้สึกว่ามีชีวิตอยู่ไปวันๆขาดชีวิตวาซึ่งเป้าหมายตรงเนี้ยมันไม่ต้องเป็นเป้าหมายอะไรที่ใหญ่มากก็ได้ค่ะอาจจะเป็นเป้าหมายที่จะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเป้าหมายท่องเที่ยวต่างประเทศเป้าหมายที่จะเลื่อนขีดเลื่อนขั้นเป้าหมายการเรียนภาษาอังกฤษเป้าหมายการเรียนตรีโทเอกอะไรพวกนี้หรือว่าเป้าหมายง่ายๆอ่ะแล้วคุณมีความมุ่งมั่นกับสิ่งนั้นมากเลยอ่ะเหมือนกับว่าดีอ่ะคือถ้าเกิดอยู่ด้วยกันน่ะคนคนนี้จะไม่มานั่งโฟกัสจับผิดเราอ่ะแต่เขายังดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็ทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จนั่นเองนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่นิสัยแบบเนี้ยเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเนี่ยรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไหนที่มีเป้าหมายก็จะโดนหลงรักนั่นเองนะคะสุดท้ายข้อ3ค่ะคนที่ มีนิสัยแบบนี้จะเป็นคนที่คนตกหลุมรักมากเลยนั่นคือนิสัยรักตัวเองมีคนคัดค้านบอกว่าเฮ้ยการรักตัวเองเนี่ยมันคือการเห็นแก่ตัวหรือเปล่าที่รักคะคนไหนที่รักตัวเองจะเป็นคนที่มีน้ำใจที่สุดส่วนคนเห็นแก่ตัวก็คือเป็นคนที่สนใจแต่ ผลประโยชน์นะมันคนละเรื่องกันนะคนรักตัวเองคือคนที่เขารักสุขภาพรักความสวยงามรักการมีอนาคตรักที่จะให้ความรักกับผู้คนแล้วเขาก็ไม่ขอเศษความรักจากคนอื่นด้วยคนรักตัวเองอ่ะเพราะอะไรเขาบอกว่าเฮ้ยเธอจะรักฉันหรือไม่รักฉันมันไม่จำเป็นเพราะฉันเนี่ยรักตัวเองไปแล้วคุณชอบไหมคนอย่างเงี้ยอย่าลืมนะอะไรที่มันมีจำนวนจำกัดอะไรที่มันเป็นลักษณะหายากคุณจะโดนหลงไหลแบบที่ไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นคนที่รักตัวเองเนี่ยนะคะจะทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยอยากตามน่ะอย่าลืมนะคะผู้ชายเนี่ยมีสัญชาตญาณนักล่าเวลาที่เขารู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ได้สนใจอะไรเขามากมายเขาจะชอบตามจีบนะ ผู้หญิงก็เหมือนกันชอบผู้ชายที่มีค่าเช่นเอ๊ะทำไมเธอดูไม่สนใจฉันฉันต้องเพิ่มระดับความสวยขึ้นไปอีกฉันต้องเพิ่มระดับความน่าสนใจขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เป็นนิสัยที่ทำให้ผู้คนหลงรักก็คือนิสัยการรักตัวเองนั่นเองทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะต่างหลงรักคนที่รักตัวเองค่ะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะใครที่ชอบคลิปนี้แชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองและคนอื่นค่ะที่ต้องการที่จะให้โดนตกหลุมรักนะคะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถติดตามอาจารย์เปิ้ลได้นะคะที่เพจอาจารย์เปิ้ลปทิตาค่ะแล้วก็กดแชร์ออกไปเลยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเราในการเสริมสร้างเสน่ห์นะคะรวมถึงดูซิว่าลองเช็คดูซิว่าเรามีนิสัยที่โดนตกหลุมรักง่ายๆไหมนะคะถ้าอยากโดนตกหลุมรักก็ลองเอาไปใช้ดูค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะรักแท้มีจริงขอให้ประสบความสำเร็จในความรักเป็นที่รักของทุกคนค่ะ